สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มนวลคนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาชมอีกหนึ่งคันนี่คือเจ้าตัว Toyota Camry 2.0G ปี 20 เลขไมล์แค่ 86,000 กว่ากิโล บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากนะเพื่อนๆนะอ่ะมาดู ในส่วนของคันนี้คือทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ในส่วนของคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้นะ ผม ถืออาสาในส่วนของนำเสนอเพื่อนๆก่อนนะคันนี้ เพราะว่าเป็นรถที่ น่าซื้อไปใช้นะครับเพื่อนๆดูนะ เครื่องยนต์นี้เดินนิ่งแบบ นิ่งมากนะครับนี่ ตามนี้เลย เพื่อนดูเอา นี่ครับ สวยงาม และที่สำคัญราคารอก่อนนะใครอยากได้คันนี้ก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมดูข้อมูล แล้วก็ส่ง รูปเพิ่มเติมให้นะเพื่อนนะยางนะครับเป็น ยางปี 22นะเพื่อนนะยางปี 22นะครับ ยางก็จะเป็น205 65 16นะขอบ16อัลลอยหรือล้อแม็กนั่นเอง กุญแจได้มา2ชุดเลยคันนี้ไปดูภายในกัน ในส่วนคันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครพลาดไปก็เสียดายนะคันนี้นะครับก็เดี๋ยวในส่วนของราคาก็รออีกวันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะ ราคามาแน่นอนนะใครเห็นแล้วชอบก็ทักผมมาได้เลยนะมาดูภายในกัน นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะส่วนแคมรี่นะครับที่ เลขไมล์ไม่ถึงแสนก็คือนี่ครับ 86,760 กิโล สวยงามมากนะครับก็ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับพวงมาลัย3ก้านนะครับก็ฝั่งขวามือจะเป็น cruise control นะครับส่วนซ้ายมือก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงนะ บลูทูธรับโทรศัพท์นะครับวางสายโทรศัพท์ก็ฝั่งนี้นะ นี่หน้าจอสัมผัสนะเพื่อนนะก็จะเป็น โหมดฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าน่าใช้ นี่ฮะ ได้หมดนะครับระดับ นี่ผมลองเล่นให้ดู นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆนะ เนี่ยกุญแจสำรอง พร้อมกุญแจตัวจริงนะครับ ขอปิดเสียงก่อนนะครับเนี่ย คันเกียร์สวยๆนะเกียร์ก็จะเป็น มีทั้งรูปแบบของการเล่นแบบเกียร์ manual mode ก็คือเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับขึ้นเขาลงเขาก็ตกเข้าหาตัวเองแล้วก็เล่นได้เลยนะครับเพื่อนส่วนเกียร์ถอยนะครับเราเวลาถอยปุ๊บ ก็จะมีส่วนของกล้องมองหลังให้มีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยพร้อมกับสัญญาณเตือนนะก็คือเซ็นเซอร์นั่นเอง นะครับเพื่อนๆครบเลยนะครับ ส่วนกระจกมองหลังก็จะเป็น กระจกตัดแสงอัตโนมัติให้นะครับตัวนี้หลายตังค์นั่นเพื่อนอันนี้ 8-9 พันเลยนะครับก็ เนี่ยภายในสีดำสวยมากนะครับ ผ่านการใช้งานมาโดยดูแล ดีมากสำหรับ หน่วยงานที่เช่าไปนะเพื่อนนะ คันนี้ ดูเอานะครับ นี่ ดูเลยเบาะหนังสีดำตะเข็บสีน้ำตาลนะครับ ตัดกันสวยๆนะครับ นี่ ว้าวมากคันนี้ นะครับส่วนของ ที่พักแขนก็จะมีเนี่ยที่วางแก้ว2ตำแหน่งให้นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ นี่เลย นี่สวยๆ เพื่อนดู สีใสมากคันนี้ นี่เซ็นเซอร์สลังนะครับ4จุดครับ1 2 3 4ก็มีครบเลย ฝาท้าย สวยๆเลยเพื่อนดู นี่ครับ ส่วนยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ด้านหลังครบนะครับ นี่ยางอะไหล่ยังมีเส้นสี ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยเพื่อน นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะ สีกล้องหลังคือตัวนี้นะ นี่เลย สวยมากคันนี้เพื่อนแทบจะไม่มีที่ติเลยนะคันนี้ มีกันชนหน้าครูดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย สวยงามในส่วนของ Toyota Camry 2.0 G นะครับคันนี้ปี 20 นะเพื่อนนะ แล้วที่สำคัญคือรถมันเพิ่งเข้าวันนี้ แล้วผมเห็นเลขไมล์แล้วก็สภาพรถนี่คือทนไม่ไหวเลยขออนุญาตรีวิว ให้เพื่อนๆก่อนเผื่อ ถูกตาต้องใจก็ทักหาหนุ่มน้ำมนต์ได้เลยนะครับเนี่ยปี 20 นะครับเครื่องยนต์ 2.0 167 แรงม้า เรื่อง torque การขับ feeling ในการขับช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ในส่วนของรุ่นนี้ น่าใช้สุดๆก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้เลือกเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งรุ่นนะครับคือเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 20 เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลนะส่วนราคาก็ ทักผมมาแล้วกันนะส่วนของราคาน่าจะวัน2วันนี้ไม่น่าเกินนี้นะก็จะมีราคาออกมาเพื่อนๆก็สามารถที่จะสอบถามผมมาได้เบอร์ก็อยู่ด้านล่างนะครับหรือจะทักเป็น ID Line ก็ยินดีเลยเบอร์เดียวกัน นะครับก็ทักมาได้โอเคสำหรับที่นี้ไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ